สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนาะพี่นาจะพามาดูลูกเป็ดบาบารี่นะคะ อายุ10วันนะคะ โอ้โห โตไวมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกเป็ดชุดแรกของพี่นานะคะจำได้ไหมอะ เนี่ย ประมาณ2เดือนกว่าๆนะคะเนี่ยดูสิ ใหญ่อะไรได้ขนาดนี้ดูนี่โอ้โหเนี่ยลูกเป็ดนะคะลูกเป็ดชุดแรกของพี่นานะ เดี๋ยวไปดูลูกเป็ดตัวน้อยนะคะ เนี่ยอันนี้ชุดแรกนะคะ นี่จ้า ดูลูกเป็ดของพี่นานี่ออกมา10วันนะคะเนี่ย10วันเนาะโตได้ขนาดนี้เลย แม่เขาเลี้ยงดีมากๆค่ะหวงลูกสุดๆเลยนะคะ ก็ตกลงได้แค่6ตัวนะคะ อีก3ฟองก็เป็นไข่เสียนะคะ เพราะว่าเขาไม่ฟักต่อนั่นเองค่ะ เขาก็หลงลูกนะไม่ยอมฟักไข่ที่เหลือนะคะ นี่ พี่นาจะบอกว่าการเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะคะ เป็นอะไรที่สร้างรายได้ได้ไวมากๆเลยนะ ลงทุนก็น้อยมากด้วยนะคะ แล้วก็ ขายได้ไวด้วยนะคะนี่ อาหารของพี่นาก็จะเป็นเนี่ย อาหารแบบว่าอาหารไก่เล็กป่นๆนะคะ ส่วนแม่ของเขาก็เป็นอาหารเม็ดใหญ่นะคะ ปนกับข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็จะมีผักบ้างนะ อะไรก็ได้ข้าวสุกก็ได้นะคะ อะไรที่เราเหลือกินนะคะ เราก็มาให้เขากินเนาะเนี่ยโอ้โห โตไวมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะเวลานี้เนาะ มีที่เล็กๆน้อยๆก็ทำได้นะคะ เนี่ยขายได้ไวมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ กล้องพี่นาไม่ค่อยชัดหรือเปล่า มันตกเย็นแล้วนะ อากาศก็ครึ้มๆนะ เริ่มที่ จะมืดแล้วเนาะก็ไม่ค่อยแจ่มเนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเลี้ยงให้เปลืองนะ ลดต้นทุนในการเลี้ยงก็สามารถขายเป็นลูกเป็ดตัวน้อยๆนี่ก็ได้นะคะเนี่ย ลูกเป็ดตัวน้อยนี่ก็ขายได้นะ สำหรับพี่นาก็มีคนมาขอซื้อบ่อยๆนะ แต่ชุดนี้พี่นาไม่ขายนะคะ ตอนเล็กๆอ่ะพี่นาจะให้เขาโตๆหน่อยนะคะ นี่โอ้ยเห็นไหมโตไวมากเลยค่ะ โตไวนะถ้าพี่นาจะแบบว่า เลี้ยงเพื่อที่จะขายเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ แต่พี่นา สถานที่หรือว่าอะไรมันไม่ค่อยอำนวยค่ะ พี่นาไม่ได้อยู่กลางทุ่งนาไม่ได้อะไรแบบนั้นเนาะก็เลี้ยงค่อยๆเป็นค่อยไปน้อยๆเนาะ พอโตแล้วมีคนมาขอซื้อก็จะขายไปอะไรประมาณนั้นนะคะเขาขายเพื่อไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ เอาอีกแล้ว อีกแล้ว เสียงรบกวนยายอีกแล้ว เห็นไหมเนี่ยโตไวมากเลย พี่นาก็พามาชมเนาะ เดินเล่นนะในสวนบรรยากาศยามเย็นเนาะก็เห็นลูกเป็ด ก็เลยนำมาแบ่งปันนะพี่ๆน้องๆที่อยากจะเลี้ยงลูกเป็ด เป็ดบาบารี่เพื่อสร้างรายได้นะ บอกได้เลยว่าได้ทุนคืนไวมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นไข่ที่ อันนี้ไข่ไม่มีเชื้อนะ พี่นาจับตัวผู้เก็บไปแล้วนะไม่ได้ให้เขาทับนะอุ้ยเสียงดังลูก อันนี้เป็นไข่ไม่มีเชื้อพี่นาก็ให้เขาไข่เป็นไข่แบบว่าไข่ลมนะสามารถ เอาไปทำอาหารได้นะเนี่ย สำหรับใครที่แบบไม่อยากให้มีลูกเยอะแยะนะก็เลี้ยงไว้เยอะๆนะคะแต่ว่าการไข่ของเขาจะไม่ได้ไข่ทุกวันเหมือนเป็ดทั่วไปนะ เขาจะทิ้งช่วงสักพักนึงแล้วก็ไข่แต่ไข่ทีโอ้โหเป็นโหลเลยนะคะ ก็คือกินไม่ทันนะ แล้วไข่ของเขาก็อร่อยนะไม่เหม็นคาวนะจะมันๆนะไข่เป็ดบาบารี่จะมันๆไม่คาวเหมือนเป็ดไทยนะ พี่นาชอบนะคะ ชอบมากๆเลยนะไข่เป็ดบาบารี่นะคะ ดูดิตัวใหญ่ไหม อันนี้ก็เป็นแม่เป็ดนั่นน่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแม่เป็ดเนี่ย สวยงามมากเลยพี่นาชอบอ่ะเขาน่ารักนะเขาสีขาวพี่นาชอบมากเลย จ้ะพี่นาก็พามาชมนะคะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงไว้เพื่อสร้างรายได้เนาะแนะนำนะเป็ดบาบารี่นะคะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะลงทุนน้อยนะคะ อะไรก็กิน กินง่ายง่าย ใบไผ่นะเห็นใบไผ่มาใบไผ่แห้งๆนะพี่นาเอานำมาลองรังให้เขานะลองให้เขานอนอุ่นๆนะ พี่นาเห็นเขากินด้วยใบไผ่อะใบไผ่ร่วงใหม่ๆเขาก็กินค่ะ สวยเนาะเดี๋ยวพี่นาจะขยายให้ดูเนี่ยพี่นาชอบมากเนี่ยขาวผ่องเลย ไอ้ตัวนั้นไม่ยอมอาบน้ำหรือเปล่าน่ะมอมยังเลยลูก เห็นไหมขาวขาว ช่วงเย็นนะก็แสงจะไม่มีแล้วนะก็จะมืดๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะจ้ะ ก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะทักทายกัน ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่พี่นาก็ยังมีอะไรยุ่งๆเยอะแยะนะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็ ใครที่เข้ามาให้กำลังใจพี่นาเนาะ พี่นาก็ ไม่ลืมนะไม่ลืมอาจจะช้าบ้าง อะไรบ้างเนาะไม่ว่ากันเนาะ จ้าแล้วพบกันใหม่นะคะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยมีน้ำไว้ให้นะชอบน้ำมากเลยนะ